ไหมลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่เปิดพัดลมแม่เปิดแล้ว เห็นไหมเห็นไหม สวัสดีค่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เจ้าตัวเล็กเห็นไหม สวัสดีค่ะ เห็นไหมลูกเห็นไหม เห็นไหม นายนอนสบายสบายเลย สวัสดีค่ะคุณเมย์สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมลูกเห็นไหม นี่ค่ะ หน้าหนูว่าเป็นแผลหมดเลยลูก นี่เดี๋ยวนะมาเปิดพัดลมให้ สวัสดีนะคะ เอ้ย แม่ไปโดนหญ้า ดีไหมเย็นไหม ได้ค่ะแวะมาดูได้นะคะ แวะมาดูได้นะคะ พัดลมลูกๆครับอ่านประดนแม่มาหน่อยประดนขอบคุณค่ะคุณนอตเตอร์ นอตเตอร์ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พัดลมพัดลม ใช่ค่ะพัดลมพอหันมาเจ้าของหน่อยโดนใบไม้เข้าไปแย่เลย สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะกุหลาบ10 ดอกขอบ เย็นให้แม่ พิษณุโลกครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกๆท่านค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่กับน้องๆครับสวัสดีครับคุณปอจูน นี่ก็เอาแป้งใส่แล้วนะคะอยากได้สักตัวจ้า ขอบคุณค่ะคุณปอจูน สวัสดีค่ะขอบคุณหัวใจส้มจากคุณปอจูนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปุ้ย เล่นกันแล้วเล่นกันแล้ว เล่นกันแล้วจับคู่กันเล่นแล้ว สวัสดีค่ะ นะลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่เปิดพัดลมแม่เปิดแล้ว เห็นไหมเห็นไหม สวัสดีค่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เจ้าตัวเล็กเห็นไหม สวัสดีค่ะ เห็นไหมลูกเห็นไหม เห็นไหม มานอนสบายๆเลย สวัสดีค่ะคุณเมย์สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมลูกเห็นไหม นี่ค่ะ หน้าหนูว่าเป็นแผลหมดเลยลูก นี่ตัวน้อยมาเปิดพัดลมให้ สวัสดีนะคะ เห็นไหมลูกเห็นไหม นี่ค่ะ หน้าหนูว่าเป็นแผลหมดเลยลูก นี่ตัวน้อยมาเปิดพัดลมให้ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะพี่แป๋วสวัสดีค่ะ เย็นไหมลูกเย็นไหม เย็นเย็นใช่ไหมล่ะ สวัสดีทักทายค่ะเด็กๆกินนมอยู่นะคะ เห็นไหมเย็นไหมเย็นไหมเย็นไหม เห็นปะ เห็นไหมลูกเห็นไหม อยากได้สักตัวอยู่ที่ไหนคะ โอ้ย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 สวัสดีค่ะอยู่ตรงไหนเป็นหลุมดินใช่ไหมใช่ค่ะ อยู่ตรงโพรงดิน อยู่ตรงโพรงดินค่ะ เห็นไหมลูกเห็นไหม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 